วันนี้เราจะมารีวิวเหลาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลชิคๆของจังหวัดอุดรธานี นี่เป็นด้านหน้าคาเฟ่ ตกแต่งอย่างสวยงามสะอาดสะอ้าน อันนี้เป็นโซนด้านใน แต่ละมุม ส่วนอันนี้เป็นด้านหลัง คาเฟ่ มีสวนเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกถั่ว อันนี้เป็นสไตล์เกาหลี เน้นสีแดง เป็นประตูสู่ทุ่งนา อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกด้านข้าง มีการตกแต่งสไตล์ชายหาด อันนี้เป็นโซนด้านหลังทุ่งนากำลัง ก่อสร้าง ที่พักผ่อน แล้วก็มีสวนดอกไม้